กันต่อนะครับ Politico สื่อของสหรัฐอเมริกานั้นรายงานข่าวนะครับว่าหานเจิ้งเพิ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรองประธานาธิบดีของจีนนั้นมีกำหนดจะเดินทางเยือนอังกฤษเพื่อร่วมพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษกของพระเจ้าชาญที่สามในวันที่หกพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับซึ่งก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับเกิดขึ้นหลังจากที่ทางด้านหานเจิ้งนั้นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นผู้ดูแลกิจการด้านฮ่องกงระหว่างปี สองพันสิบแปด ถึงปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็บอกว่าช่วงที่เขาดำรงตำแหน่งเขาเป็นผู้รับผิดชอบการตอบโต้การประท้วงฮ่องกงเมื่อปี สองพันสิบเก้า ซึ่งบรรดานักวิจารณ์ต่างประณามเขาว่าเขาได้ใช้มาตรการการอดทนเป็นศูนย์ต่อการประท้วงในเวลานั้นพร้อมกับมองว่าผู้เข้าร่วมการประท้วงฮ่องกงปี สองพันสิบเก้า นั้นเป็นการกระทำไม่สร้างสรรค์และสุดโต่งแล้วเขาเองนั้นเนี่ยครับก็ได้มีการดำเนินการในการจับกุมผู้ประท้วงหลายพันคนมีจำคนจำนวนมากได้รับบาดเจ็บซึ่งการกวาดล้างอย่างหนักในปีนั้นทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างอังกฤษกับจีนนั้นก็เสื่อมลงเนี่ยนะครับล่าสุดนั้นก็บอกว่าทางด้านในส่วนของหานเจิ้งนั้นเนี่ยจะเดินทางไปที่อังกฤษนะครับสื่อมวลชนของอังกฤษนั้นก็บอกนะครับว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนอกจากจะไม่เข้าร่วม พิธีพระบรมราชาภิเษกของพระเจ้าชาญที่สามแล้วเนี่ยนะครับเขายังเลี่ยงที่จะไม่เดินทางร่วมพระราชพิธีพระบรมศพพระราชินีอลิซาเบธที่สองในปีที่ผ่านมาอีกด้วยนะครับดังนั้นการส่งหานเจิ้งเนี่ยสร้างความไม่พอใจไปทั่วต่อนักการเมืองอังกฤษนะครับแล้วก็ทั้งฝากฝั่งรัฐบาลและก็ฝ่ายค้านโดยบรรดาแกนนำพรรคคอนเซอร์เวทีฟออกมาชี้ว่าเป็นสิ่งที่จีนทำมากเกินไปกับอังกฤษในเวลานี้ในขณะที่ทางด้านเซอร์เอียนดันแคนสมิธนะครับอดีตหัวหน้าพรรคคอนเซอร์เวทีฟแสดงความคิดเห็นถึงรองประธานาธิบดีหันเนี่ยนะว่าเป็นผู้รับผิดชอบต่อการทำสนธิสัญญาฮ่องกงจีนที่ทำไว้กับอังกฤษปนปี้ด้วยการดูแลการกวาดล้างต่อเสรีภาพของดินแดนในขณะที่ทิมลอตันสมาชิกกลุ่มพันธมิตรรัฐสภากลุ่มประเทศเสรีนิยมกิจการด้านจีนนั้นเนี่ยออกมาแสดงความเห็นเช่นกันว่าพวกเราจำเป็นต้องทำการล็อบบี้รัฐมนตรีอังกฤษทั้งหลายไม่ให้สิ่งนี้เกิดขึ้นมันถือเป็นการดูหมิ่นต่อประชาชนของฮ่องกงที่รักในเสรีภาพการแสดงความคิดเห็นนะครับการปรากฏตัวของหานเจิ้งในพระราชพิธีนอกจากจะสร้างความไม่พอใจให้นักการเมืองอังกฤษแล้วยังเป็นสิ่งที่ฝ่ายค้านหลายฝ่ายนั้นวิตกว่านายกรัฐมนตรีอังกฤษอย่างริซี่ซูแนกนั้นเนี่ยจะแสดงความเป็นมิตรกับจีนมากจนเกินไปซึ่งก่อนหน้านี้รัฐมนตรีต่างประเทศอังกฤษเคยออกมาเตือนว่าหากจีนบุกไต้หวันจะเป็นการทำลายการค้าของโลกด้วยนะครับก็ดูแล้วกันนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตกลงแล้วจีนนั้นจะส่งหานเจิ้งไปอย่างที่สื่อมวลชนของสหรัฐและก็ของอังกฤษนั้นเนี่ยกำลังตีข่าวหรือไม่แต่ว่าตอนนี้นักการเมืองของอังกฤษนั้นมองว่าจีนนั้นเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญกับทางด้านอังกฤษนะครับในพิธีพระบรมราชาภิเษกในครั้งนี้ครับ